สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ก็พามาเลาะทุ่งอีกแล้วค่ะ ควายกำลังจะเข่าเข่าแรงเข่าคอก แต่ฝนเศร้าตกแล้วค่ะ ฝนเศร้าตกแล้วพอดีโอ้กำลัง เอาคือห่าวแท้ผม กำลังจะเมื่อเอาคือมอมแท้ คุมมุมแท้น่ะ ไปลงขี้ตมมาบอกว่าเป็นห้อควายดอนเลยแบบนี้ เอาเอาคือห่าวแท้
ตัวละแสนเด้อ
ห่าวห่าวขนาดพอดีโอ้
หาขายแล้วบ่
โอ้พอดี พอดีขี้ดื้อขนาด น้ำมาแรงมันจะเมื่อมันก็หื้นกัน
โตแสนปลาย
พอดี ไปแล้ว กลับเข้าบ้านแล้ว
แต่ก้อนซ้ำมาแล้วบางดอนนะซ้ำมีแสนธรรมดา
โอ้มาแล้วผมโอ้ลงสาก็มี ลงสากระท่องหลายเนาะ
เฮ็ดเพิ่งข้ามตาหาดอกไง ได้หาดอกพ่อแกงเลยเฮา เออเฮ็ดปวกยังยุงมาหายุงเนี่ย
อ้าว เป็น เป็นเป็นแถวมาแล้วเหรอ มันก็หูจักอยู่ได้เนาะ เป็นแถวได้มันก็ดี ดูดิ เป็นแถว ทางนั้นก็มืดฝนนั่นน่ะ ทางพ้นก็ฝน ลงน้ำพอ ไปไกลพอดีน้ำขึ้นมาเนาะฝนตกตั้งว่าสามมื้อสามคืน น้ำจนขึ้นเลยพอดี ฝนตกสามมื้อสามคืน ทงเลี้ยงหญ้า ทงเลี้ยงควาย ทงหญ้าเลี้ยงควายจน จนเหลือหน่อยๆหนึ่งเหลือน้อยๆหนึ่ง เหลือน้อยๆเลย เอายังเล็มอยู่บ่ ยังเล็มหญ้าอยู่บ่ เดือนน้ำไหลายๆ น้ำจนสิล้นสระไปเลย ฝนตก จะล้นสระเลยน้ำกันเลย ฝนตก แรงแรงฟ้ารั่ว ฟ้าร้อง น้ำท่วมเลยโอ้กำลังมาละหมู่นะ หมู่นั้นกำลังมา ไกลๆ ไปแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นจากน้ำแล้ว ขึ้นมาจากน้ำแล้ว โอ้ อันลุด โอ้ เจ้าของกำกับแล้ว <laughs> เจ้าของกำกับละ <laughs> โอ้ ลงไปหาน้ำแล้วรถใสเนาะ ใสเลย ใสกิ๊กเลย ลมแห้งน่ะ แต่มันกะ แดดฮ้อน ลมแห้งแดดฮ้อน ฝูงนี้ไปแล้วฝูง ฝูงนี้ก็ไปแล้ว ฝูงนี้หลายเติบอยู่ โอ้จะเป็นลมละ ลมพัดขนาด ลมลม ลมมันแรง ลมมันแรงเลย อันนี้เจ้าหนึ่งแหละนี่ ทางนั้นก็เจ้าหนึ่งอีกบ่ ทางนี้ก็เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งเมื่อก่อนละ อันนี้ยังยืนท่ากันอยู่อันนี้ เจ้านี่ ควายดอน ดอนดอน หาหมู่บ่ดอน หาหมู่บ่ หมู่อยู่ไสบัดนี้ ฮะ โอ้ ฉันหาหมู่ หมู่เมื่อแล้ว หมู่เมื่อก่อนแล้ว อันนี้เดี๋ยวหาหมู่อีก หาหมู่ หมู่ยังบ่ขึ้นมาเลยโห เอาไปแล้ว เอายังห้องหาหมู่อยู่บ่ ว้าวสัน ยังห้องหาหมู่อยู่ ว้าว หมู่อยู่น้ำผุนหมู่ ยังบ่ขึ้นมาเลยหมู่ผุนโอ้ หมู่อยู่น้ำยังบ่ขึ้นมา กำลังจะขึ้นมา หมู่กำลังจะขึ้นมาจากน้ำ ทาหมู่ทาหมู่ ว้าว ว้าว ว้าวว้าว เรียงแถวเลย เรียงแถวไปเลย โอ้กินหญ้า เริ่มหญ้าอยู่ โอ้คนคนไล่ควายบ่นะ คนไล่ควายบ่นั่น โอ้ได้การอยู่ด้วยเนาะ มาเลี้ยงทุ่งมือโดด หูจักเนาะ เข้าบ้านแล้ว ที่จริงสี่โมงห้าโมงละ ยามนี้มันมันหักอัน มันนานค่ำเลยซื้อ วัวควายก็เข้าแล้ว ลมพัด ลมพัดแรงบ่ ลมพัดแรง ลมพัดแรง เอา สะเทือน ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า